น่ารักมาก
บันเทิงมากครับ
ขอใช้คำว่าระเบิดหัวเราะออกมาเลย
เอสกลับมาแล้วครับผม
ต้องมาดูค่ะ แฮ่แฮ่แฮ่
น่ากลัวไหมจ๊ะ
กลัวจะห้ามใจไม่ได้อะดิ
โบน่ารักมาก โบน่ารักมาก จีก็เผ็ดแบบเผ็ดกว่าที่คิดมาก
ฝนเขาเล่นเป็นตัวเองมาก พีเอสดึงศักยภาพของทุกคนออกมาได้ดีค่ะ
ดีใจที่ได้เห็นพี่เอสกลับมาทำหนังอีกครั้งหนึ่งนะรสชาติในแบบแกก็ยังแบบมีเสน่ห์
มันเป็นหนังผีที่ที่น่ารัก มันมีความโรแมนติกอ่ะ
มีเขินทุกช่วงตลกด้วย
ทุกคนจะเข้าใจผมแน่นอนว่าการตกหลุมรักโบเป็นยังไง
มันมีความอิ่มใจด้วยหลายอย่างมันน่ารักมากเลยอ่ะ
คือมันหมายถึงว่าครบรสมากๆดีกว่าครับ ต้องดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นแหละครับ
สนุกร่วมกันซาบซึ้งประทับใจร่วมร่วมกัน
ธามไทคุณช็อกคุณอึ้งแน่นอน
สุดยอดไปเลยครับ อยากให้ทุกคนเข้ามาชมกันในโรงภาพยนตร์นะครับ
อนงค์วันนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ
ฉันรักเธอมากกว่า